สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ วันนี้ก็พามารีวิวนะครับเซตชุดแปลงหน้า GR อันนี้หน้าแปลงหน้าอย่างเดียวนะครับของตัว Legender นะครับก็เซตนี้จะเป็นเซตราคาจับต้องได้ จะเป็นราคาอะไหล่มือ2นะครับ ก็แปลงหน้าอย่างเดียว เซตนี้บอกเลย turn เดิมจบอยู่ที่40,000 บาทนะ แบบเซตที่กำลังจะรีวิวตอนนี้นะ ก็มาดูก่อนครับรถตัวนี้จะเป็น Fortuner นะครับ ประมาณปี 19 คือหน้า TRD 2 นะครับ ก็หน้า TRD 2 ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็นี่เซตที่เราจะแปลงนะครับ นี่เซตนี้ ก็มาดูนะครับเซตนี้ รายละเอียดนะครับ เราประกอบให้ครบทุกอย่างของหน้า GR นะ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ก็คือใส่ให้ครบเลย แต่แปลงหน้าอย่างเดียวนะ รายละเอียดนะครับ ก็มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือ2บวกมือ1อันดับแรกนี่ แจมๆนะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าตัวที่เป็น ตัว Legender GR ก็คือตัวที่เป็น Daylight เป็นก้างปลาอย่างนี้นะครับ ตัวไฟหน้าจะมี 2 รุ่นนะสำหรับหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเป็น GR ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็ไฟหน้าจะเป็นแท้มือ 2 นะครับ สภาพสวยนะครับ นี่แล้วก็ คิ้วไฟ สองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้เบิกใหม่นะครับ คิ้วไฟไฟหน้ามือ2นะครับ รายละเอียดนะครับ แล้วก็ชุดสายแปลงไฟหน้า อันนี้เราโหลด Daylight ให้ติดพร้อมไฟหรี่ด้วยนะครับ ก็คือทำให้ครบเลยทีเดียว ถัดมาจะเป็นกระจังหน้ามือ2นะครับอันนี้ดูมือ2นะ แต่เราเก็บสีให้ใหม่นะครับ เก็บสีพวกนี้นะ ก็เก็บให้เรียบร้อย สวยใสแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่ โลโก้แก้ว อันนี้จะเป็นแท้ใหม่นะครับ ในเซตราคานี้นะ turn เดิมจบ 40,000นะครับ โลโก้แก้วแท้เบิกใหม่นะครับ ถ้าอะไรอะไรพอจับมือ 2 ได้เราจะใช้ถ้าอันไหนมือ 2 ไม่ work เราจะจับมือ 1 ให้นะ แต่เซตนี้จบแน่นอนนะครับ ถัดมากันชนนี่กันชนจะเป็นมือ 2 นะครับ แต่เราทำสีให้ใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ รับประกันว่าเหมือนแน่นะครับ ไม่มีโดดนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เพิ่งทำคัน2คันนะ ผลงาน100กว่าคันนะครับ นี่แล้วก็ ตัว daylight นะครับ หรือว่าไฟเลี้ยวข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือ 2 แต่เป็นตัวไฟเลี้ยวไม่วิ่งนะ ราคานี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ชุดคางหรือว่าช่องลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเบิกใหม่นะครับ ถ้าเป็นตรงรุ่นจากโรงงานนะ ตรงรอยตรงนี้นะครับ จะเป็นสีบรอนซ์สี <coughs> ขออภัย จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีเดียวกับตัวรถแต่เซตนี้พี่เจ้าของรถบอกว่าชอบดุๆขอสีดำจัดให้นะครับ แล้วก็โลโก้ GR Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้เบิกใหม่นะครับ ตัวแท้เบิกใหม่นะครับ จะใช้งานได้ยาวนะ ถ้าเป็นของเทียมอยู่ราคา 600-700 อันนั้นใช้ได้แป๊บเดียวรอแป๊บเดียว อันนี้ใช้จนลืม นะครับ ก็เซตนี้ก็จะเป็นเบิกใหม่ ไฟมือ2นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นครอบนี่ตัวครอบ ชุดครอบนี่ก็จะเป็นของใหม่นะครับ ครอบไฟตัดหมอก GR ถ้าเป็นของ GR จะเป็นแบบมีเขี้ยวนะครับนี่ แล้วก็ดวงไฟนี่ก็จะเป็นแท้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็แถมนี่ติ๊กเกอร์ปิดรูให้เรียบร้อยนะครับ นี่แถมติ๊กเกอร์ปิดรูให้เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นปะ ล้อหล่อแน่นอนนะครับ นี่เซตนี้ แล้วมาดูด้านหลังกันที่ว่าเราใส่อุปกรณ์ให้ครบๆนะครับ มีอะไรบ้างนะ อันนี้กันชนอย่างที่บอกนะครับ เป็นเบอร์2นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับ รายละเอียดตัวนี้นะครับ ร้านแปลงหน้าเราไม่พูดถึงร้านอื่นนะ ร้านเราใส่ให้ครบ บางร้านก็ใส่ให้ บางร้านก็ไม่ใส่ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้เบิกใหม่เขาเรียกว่าพลาสติกกันไฟตก เพราะว่า โรคประจำตัวนะครับของตัว Legender นะครับกันชนมันหนักมันมีน้ำหนักนะครับ มันชอบเด้งช่วงมุมนี้นะ แล้วก็นี่อย่างไฟตัดหมอกที่เราใส่ให้เป็นแท้ใหม่นะครับ นี่แล้วก็รายละเอียดนะครับ พวกกิฟนะพวกกิฟนะพวกกิฟล็อกนะครับ เราใส่ให้ครบทุกตัวเห็นปะพวกกิฟล็อกนะครับ เราใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีใส่ตัวเว้นตัวนะ ใส่ให้ครบเลย แล้วก็รอยต่อล่างนี่รอยต่อล่าง ตัวนี้ก็รอยต่อกันชนนะครับ เราก็เบิกให้ใหม่นะครับ นี่คิ้วล้อ คิ้วล้อก็เบิกใหม่นะครับ เพื่อความสวยงามก็จัดให้ เซตนี้ นะครับเทิร์นเดิมจบ 40,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว รอชมตอนเสร็จนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้สักครู่ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ต่อปลั๊กนะครับ สายแปลงปลั๊กตรงรุ่น ดันไฟเสียบแจ็ค ครับก็หลังจากที่เรา ได้ให้ชมขั้นตอนการรื้อประกอบเฉพาะชุดหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็พามารีวิวหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็หน้า Legender GR Sport นะครับ เต็มระบบชุดหน้านะ ก็ รีวิวดูได้เลยนะครับ นี่หล่อๆเนียนๆนะครับ จบสวยแน่นอนนะครับ เซ็ตมือ1บวกมือ2นะครับ เทิร์นเดิมจบ 40,000 40,000 ได้เป็นของแท้ทุกชิ้นนะครับ แต่ก็จะมีแท้มือ1บวกมือ2นะเซตนี้นี่โลโก้แก้วด้วยนะเซตนี้นะครับโลโก้แก้วของใหม่นะ พอประกอบแล้วนะครับ ให้ดูสีก่อนด้านข้าง ดูนะครับ สีของเราบอกแล้วว่าไม่โดดอ่ะตากล้องยืนถ่ายตรงนั้นจะได้เห็นด้านเต็มเห็นไหมสีของเรานะจะทำมาใกล้เคียงนะครับ แต่ไม่ 100% นะต้องบอกก่อน แต่ใกล้เคียงที่สุดไม่โดดนะครับ แล้วก็ รายละเอียดการติดตั้งอ่ะให้ดู รอยต่อนะครับตัวพวกนี้นะครับกันชนสนิทเข้ารูปนะครับ ถึงจะเป็นมือสองแต่เราคัดสภาพมานะว่าเราต้องคัดสภาพที่ใช้งานได้นะครับ ไม่เอาแตกๆหักๆมาให้ลูกค้านะ ส่วนนี่ไฟหน้าทอประกอบไปแล้วใส่กริปนะครับ นี่เช็ดก่อนมีรอยมือประกอบเมื่อกี้นะ ใส่กริปเหมือนเดิม แล้วก็มาเดี๋ยวรีวิวระบบไฟหน้าอย่างที่เราบอกนะครับ ไปยืนถ่ายระบบไฟหน้านะครับ อันนี้เรา เดี๋ยวจะให้ daylight เราไม่ได้ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็ เซ็นเซอร์ auto จะให้ดูรีวิวระบบที่ว่าเราทำให้ก็คือ เปิดไฟหรี่ปุ๊บที่ว่าของเดิมนะครับพอเปิดไฟหรี่ข้างบนเนี่ยเส้นนี้จะหายแล้วไปติดข้างล่าง ส่วนอันเนี้ยเราทำระบบให้ไฟหรี่ติดตัวดวงเส้นก้างปลาด้วย นะ เห็นไหมครับเดี๋ยวปิดไฟตัดหมอกก่อนนะ เดี๋ยวปิดไฟตัดหมอกก่อนนะก็ระบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรถที่ออกมาจากโรงงานหรือว่าระบบโรงงานก็คือเวลาเปิดไฟหรี่ปุ๊บจะติดแต่ daylight ข้างล่าง ไฟหรี่ข้างล่างนะครับ ส่วน daylight ที่เป็นของเส้นนี้จะ หายไป อันนี้ก็ทำให้ติดตัวนี้ติดอยู่ 50% นะครับ ไม่ตารถที่สวนมานะ ไม่ได้สว่างร้อยเหมือน daylight นะครับ ลอง test กลางวันจะเห็นเลยว่าแสง 5% กับแสงร้อยนี่ต่างกันชัดเจนมากนะ อันนี้ก็ ติดตั้งง่ายไม่ใช่ขออภัยก็คือติดตั้งในระบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะมีปัญหาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ระบบนี้ที่เราภูมิใจนำเสนอถ้า เป็นรถเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งเพิ่มระบบนี้ 2,500 บาท ก็รับประกันชุดสายตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิมครับ ก็ฝากไว้ด้วย ก็คนที่กำลังสนใจหรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากได้แค่หน้าอย่างเดียวงี้ก่อน ก็ติดต่อเบอร์โทรนี่ครับนี่เบอร์โทร 088-287-6653 นะครับพิกัดร้านเราอยู่ชลบุรีนะครับ ก็อยู่ถนนศรีพโลเส้นบางทราย หรือว่าตรงข้ามขนส่งที่ไว้ต่อทะเบียนชลบุรีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่ท่านใดดูคลิปแล้วสนใจนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ